ใครเป็นไรพี่ เมื่อกี้ใครหลุด ใช่ไหมฮะ เป็นไรไหม น้องเป็นไรไหมอ๋อ บวมด้วยตุ้ม มือบวม ตื่นยังตื่นยังถ่ายไม่ให้ดูตื่นยัง
ยังไม่ตื่นหรอกไอ้ตื่นสามโมงแล้ว
โอ้โห แล้วไปสองไร่ เนี่ยฮะเราก็จะมาถึงอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะไปทางเจ็ดคด นี่เป็นไงบ้างนี่เป็นไงบ้าง
สบาย
สบายนะ ไปหลุดที่ท่าไหนฮะ
ขับสี่สิบ
ขับสี่สิบ
ถ้าขับเกินสี่สิบไม่หลุด
กิน เฮ้ยครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมโย่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NT Rider นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางไป ไปไหนเราก็ยังไม่รู้นะไปขี่รถเล่นกันก็คือว่านะเหมือนเดิมครับคงเข้าเจ็ดโค้ดนะแต่ว่าทริปด่วนครับผมขี่เล่นๆแล้วก็วนกลับ สักเที่ยงๆเราก็จะกลับกันแล้ว <laughs> ขี่ขี่ ความเร็วประมาณนี้เนาะหรือว่า เร็วกว่านี้ได้ไหม ไม่ผมผมไม่ถามคนขับผมถามแม่บ้านนะ ผมผมต้องถามแม่บ้านนะผมไม่ได้ถามคนขับ
เร็วแค่ไหนก็ผมก็ขับสี่สิบ
โอเค เดี๋ยวเราจะหวดกับแก๊งนี้กันนะฮะเนี่ย อย่าดูถูกนะเวฟพันอาร์ กำลังวิ่งออกจากซอยเวฟแม่งสวนฟู่ เดี๋ยวเราก็จะแยกเอ่อเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวตรงแยกนี้นะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกบ้านนา แล้วเราไปถึงพอเราเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็วิ่งไปสักพักหนึ่งก็จะถึงอีกสี่แยกหนึ่งฮะเราก็จะตรงไป ทางนี้เป็นทางที่ไปทางฝั่งสระบุรีแก่งคอยได้ฮะเป็นทางลัดหน้าเทศกาลก็ หลบเลี่ยงได้ครับ เนี่ยพอเราเลี้ยวแยกบ้านนามาเมื่อกี้ใช่ไหมมันก็จะมาเจอไฟแดงเนี่ยที่จะเลี้ยวขวาไปนครนายก เลี้ยวซ้ายไป เนี่ยแก่งคอยนครราชสีมาหินกองอะไรเงี้ยแต่เราจะตรงไปฮะ คือเส้นทางเนี้ยจะไปเจ็ดคดได้ง่ายมากเลยนะ แล้วก็ไปทะลุออกฝั่ง นครนายกฝั่งแก่งคอยอะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆครับ แต่คนแต่คน ไม่ค่อยชอบใช้ คนไม่ชอบ แถบนี้ก็ ชุมชนก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็ต้องใช้ความเร็วกันด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ยังเจอรถท้องที่เขาขับ เขาจะขับแบบแบบบอกเลยมาแถวเนี้ย feel บ้านนอกเต็มๆแม้กระทั่งคนขับรถ <laughs> ตรงไปตรงไป โอเคตรงไปตรงไป มีใครเป็นอะไรไหม อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเราก็ไปเส้นเส้นนี้ก็ผ่านกลิ่นไอดินด้วยนะ ที่เราเคยมารีวิวให้ดูแล้วรอบหนึ่ง แต่ระหว่างระหว่างทางเขาก็จะมีร้านอะไรนะลานกลางเต็นท์เกิดขึ้นใหม่เยอะแยะมากมายฮะ เนี่ยกลิ่นไอดินที่เรามา อ่าตอนนี้เขาก็ น้ำไม่มี <laughs> น้ำแห้งเลย เรียบเขาไหลเขาอะไรเงี้ย feel ช่วงนี้จะเหมือนทางเหนือฮะ ถนนทางเหนือจะเป็น feel แนวนี้แหละ แต่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกน้ำตกเจ็ดทศนะจ๊ะถ้าไปน้ำตกก็เลี้ยวขวา โอ้งานดีครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป มาทุกครั้งต้องถ่าย เออ ต้นไม้ใครเป็นไรพี่ เมื่อกี้ใครหลุด
ครับพวก
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ไม่ได้หรอกนิดนึง
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรพี่ แต่น้ำมันจะหมดแล้ว
เอ้าไม่เติมล่ะ
เพราะว่าอะไรวะเรามาเติมก็เติมเต็มถังเท่ากันทำไมกูหมดก่อนเขา
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรแค่
น้องเป็นไรไหมอ๋อบวมด้วยตุ้ม มือบวม มาหน่วยปฐมพยาบาลกูมาแล้ว
จริงๆจริงๆโค้งนั้นเราก็ผ่อนกันทุกคันแหละเห็นอยู่
เส้นทางมึงป่ะไอเบน เส้นทางเก่ามึงป่ะ
ใช่ทางเก่า
ไม่ไอที่หลุดอ่ะ
ตรงแถวทศอะแถวทศ
ของพี่เบนเปิดตั้งแต่โค้งแรกเลยงวดก่อนน่ะ เออ
ไอเบนหนักกว่านี้อีก เขาเข้ามันตรง
ก็นั่นแหละไอ้โค้งอะไรพี่ชี้ให้ส้มอยู่
ตื่นยังตื่นยังถ่ายไม่ให้ดูตื่นยัง
ยังไม่ตื่นหรอกเอ็นตื่นสามโมงเลยแหละ
โอ้โห
ตื่นสาย
ตรงนี้ถ้าเข้ามาก็จะเป็นโซนเหมือนอุโมงค์ต้นไม้พี่
คล้าย
ผมขี่รถเล่นแถวนี้บ่อยก็คือว่ามาไม่ขี่เร็ว ขี่เอาบรรยากาศขี่อะไรเงี้ยฮะ
สองคนงัดรถไม่ขึ้นไงว่าจะโทรให้เรียกกลับมา
ไม่ไม่เห็นใครเลยไม่รู้เรื่องด้วย
ล้มปุ๊บอยู่ข้างหน้า
จนไอ้น้องเนี่ยตามมาแซงพี่พี่เขาไม่มากันนะ <laughs> หันไปเจอเล่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอมไอออมก็ไม่รู้เหรอ
ผมหันไปยังไม่เจอ
สักตัวดิ
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าล้ม
โอเคครับผมเดี๋ยวก็เราก็เดินทางต่อนะฮะเป้าหมายของเราวันนี้ก็ การมาขี่รถที่เล่นก็คือจบทริปที่ร้านกาแฟนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยวนรถกลับ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆก็ไม่ได้ขี่เร็วไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ โอเค ขวาไปขวาไป ขวาไปขวาไป เนี่ยฮะเราก็จะมาถึงอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะไปทางเจ็ดคด อ่าก็จะเข้าไปที่อุทยาน แห่งชาติใช่ป่าวะเขาเรียกอุทยานแห่งชาติป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจแต่ที่คนมากางเต็นท์กันน่ะเจ็ดคดเนี่ยเลี้ยวไปทางนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าต่อ เลยครับเลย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  เลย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  มีรถหลังไหม ครับ เออถึงแล้วฮะร้านกาแฟกลางป่าเออ มากับเฮียไม่หลงก็เลย <laughs> ถึงแล้วครับ ฮะในที่สุดตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟในป่านะครับก็คือจุดหมายของเราวันนี้นะฮะ บ้านไร่ใบเฟิร์น เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดูวิวเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเลยทุกคนมีหมาด้วย <laughs> ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ออกมาจากเจ็ดคดนะครับ เห็นปะ ป้ายก็จะเขียนว่าตรงไปเจ็ดคดโป่งกอนซาวตรงนี้จะเป็นเส้นทางครับทางผ่าน เอ่อเป็นป่าเลยอะ ออกมาจากเจ็ดคดแล้วก็วิ่งไปถึงแก่งคอยสระบุรีเลย เดี๋ยวนี้เราก็มาตรงนี้แหละแล้วเราก็จะวนกลับแล้วเราก็หากาแฟทานแล้วก็ ทานข้าวก่อน ดูก่อนว่ามีอะไรทานบ้าง เอา
กินทันที
สั่งให้หน่อยดิกับ จดดิจดดิลี่ลี่ลี่กะเพราไก่ไข่ดาว
กะเพราหมูสับ พี่
อ่า
พี่หมูไข่ดาวพิเศษ
คุณเห็นที่ไป
กะเพราตับยุง
อะไรนะเอาใหม่ดิอะไรตับตับ ข้าวหมูสับ
กะเพราหมูสับตับหมูพิเศษ
สองคนนี้เข้ามาถ่ายรูปกันใช่ไหม <laughs> นี่คู่รักเขามาถ่ายรูปกันใช่ไหม
นี่คู่รักแห่งปี
ดูดูคู่รักแห่งปีเขามาถ่ายรูปกูเข้าไปเสือกวะเนี่ย
คู่รัก อย่างนั้น เห็นถ่าย มาเที่ยวนครนายกยังไงให้มันให้เหมือนมาเหนือ
แต่ตรงนี้เป็นเขตสระบุรีละฝั่งเนี้ยแต่ว่ามันก็ติดนครนายกอ่า พ็อปเต็มเลยน้องข้างหลังเนี่ยใช่หมดเลยไปเต็มที่ พ็อปเต็มเลยข้างหลังเต็มที่อยากถ่ายรูปเต็มที่เลย มือเป็นไงมั่งนี่รอบเนี้ยมีหมดอะที่ถ่ายรูป มือเป็นไงบ้างฮะมือเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้ว
แล้วเอาเอา
อ๋อ
ไม่เป็นมีทั้งป๋องนะรู้เรื่องเลย
เอาข้าว
นี่เป็นไงบ้างนี่เป็นไงบ้าง
สบาย
สบายนะ
จิ๊บจิ๊บ
ไปหลุดอีท่าไหนฮะ
มาเพิ่มเลยนะ
ขับสี่สิบ
ขับสี่สิบ
ครับขับเกินสี่สิบไม่หลุด
เอากันสิ
ไม่เหรอ
สโลแกนนะมาเที่ยว อะไรนะ นครนายกสระบุรียังไงให้เหมือนมาเหนือ
ทริปเรื่อย
ทริปเรื่อยๆครับสี่สิบแห่ง
สี่สิบแห่ง ๆทริปเรื่อย
แม่เสียดายนะเราไม่ได้ขับตามเขา
ไม่ได้เห็นใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าปุ๊บนี่โอ้โหยอดวิวต้องขึ้นมากเลย
กบเลยอ่ะ
ๆยอดวิวขึ้นเลยใช่ไหมครับ ต้องความรู้สึกคนซ้อนท้าย
น้องเขาบอกไม่ได้ตั้งใจมา ก็เลย safety ถุง
แต่แต่แต่น้องเขาไม่เป็นอะไรเลยนะเขา
ถุงมือเลย
มันไม่ได้มันมันไม่ได้
นั่นมากเลยน่าจะแบบ
ส่วนใหญ่
ใช
แรง
คนซ้อนไม่ได้เป็นส่วนใหญ่คนซ้อนไม่เป็นไรหรอก
่ เขา
นี่ทั้งแขนทั้งขาครับดูเมียผมไม่เป็นไรเลย รถเลิศแม่งปี๊บเปิบกระจาย
ติดปี๊บไปติดปี๊บไป
ปี๊บเปิบกระจายเลยอ่ะ ที่นี่พ็อปเต็มอ่ะเต็มที่เลย แหม
เป็นคนจิตใจดีด้วยค่ะ
ส้มส้มผัวมึงจะลงแดงอ่ะ
ให้มันลงไปเลย
ไปทำบุญที่วัดแม่งยังแอบไปกินเบียร์กูเลยเชื่อแม่งเลยเนี่ย มึงนี่คนบาปสองพันยี่สิบเอ็ดจริงๆ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกหนุ่ม
อันนี้กินได้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่เคยมากินใช่ไหม
เคยกิน
แล้วอร่อยไหม
ไม่
หน้าหนูไม่ให้ ถามว่าได้ไหมถ้าใส่กาแฟ อีกนิดนึงได้
ข้าวไข่เจียว
เมนูที่พิเศษที่สุด
นี่มันไม่ใช่ไข่กระทะนะมันไข่หม้อ อืม เฮ้ยมันต้องราดพริกน้ำปลาเลยเจ้ยมาแล้วมาเลย ขอตัวทานข้าวกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะอืม เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว อะไร
มันไม่อยากกินหมูนุ่มแล้ว
ทำไม ไม่อร่อยหรอ
จืด
เติมซอสปะล่ะ
พอกินแล้วให้กินหมด
มา กินนี้ดิมาแบ่งกัน แบ่งนี้ไปกินกัน ภารกิจวันนี้ก็หมดแค่นี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็คงเดินทาง เดินทางกลับกันแล้วก็เราก็มาแค่นี้แหละ จุดประสงค์ของเรามาแค่นี้มาขับรถเล่นแล้วก็ เปิดเส้นทางให้บางคนที่อยากจะขี่รถเล่นด้วยก็ได้ดูนะครับว่าเส้นทางอะไรเป็นยังไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะฮะโอเคงั้นแค่นี้แหละบ๊ายบายไปละ
ไขมัน
<laughs> เดี๋ยว เขาวิ่งกันเนี่ยคือไปวิภา เมนหลักวิภาเดี๋ยวถ้าเห็นพี่ตัดออกจากตรงไหนไม่ต้องตกใจนะ พี่คือพี่แยกแยกออกแล้วโอเค หมายถึงอะหมายถึงถ้าไม่เห็นอะแล้วเฮียแยกไปที่อื่นก็คือแยกแล้วนะ เออที่เหลือก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยแค่นั้นโอเค เดี๋ยวพี่เส้นวิ่งเส้นวิภาเป็นหลักใช่ไหมพี่ ถ้าเห็นผมแยกออกตรงไหนไม่ต้องตามผมนะคือผมแยกออกไปแล้วโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับไป